วันนี้มาเที่ยววัดท่ากระบือครับ สาธุหลวงปู่รุ่งนะครับ หลวงพ่อรุ่ง โอ้ยังสวยเลยครับ วันนี้มาคนเดียวนะ ไม่มีคนจับกล้องให้ ยังสวยเลย ใหญ่มากครับ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะ วันนี้น่าจะอยู่วัดท่าไม้นะ เมื่อกี้ผ่านมาคนเยอะมากนะวัดท่าไม้ เดี๋ยวขากลับจะไปแวะดู วันนี้ขึ้นไปนี่ก่อนครับ นี่ เดี๋ยวค่อยมาไหว้นะครับ อัดคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยมาไหว้ พาเดินดูรอบข้างครับ อันนี้เขาเอาไก่มาถวายนะ เต็มเลย ใครบนหลวงปู่รุ่งไว้ ทำไมโทรศัพท์มองไม่ค่อยเห็นเลย นี่ ไม่ได้ปรับแสงสว่างหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ด้านหลัง หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อรุ่ง
ไม่เอาโทรศัพท์มาไว้ที่ถ่าย กล้องสวยเลย
พารับรอบวันนี้คนไม่เยอะครับ เล็ดโล่ง มาถ่ายคลิปก่อนครับ หนึ่งคลิป เดี๋ยวถึงจะไหว้หลวงพ่อนะครับ คนไม่เยอะนะวันนี้ คนไม่เยอะ แสดงว่าวัดท่าไม้มีงาน นี่เขาไม่เสียงนะ อันนี้องค์จำลองของหลวงปู่ รุ่ง คนไม่เยอะครับวันนี้ วันนี้คนน้อยนะ วันนี้คนน้อย น่าจะไปอยู่วัดท่าไม้เยอะ
ระวังล้ม ไปแล้วนะไป
องค์จำลองหลวงปู่รุ่ง
ไปเร็ว เดินไปไป ไปจับจับจับ